หรอสวัสดีทุกคนสาว
แต่ละเดือนแต่
Socialcam เพื่อนทุกคนนะวันนี้วันนี้ก็
ทางขึ้นมีอยู่สิบห้า
อยู่บ้าน
แรมมีสิบห้าหรือสิบสี่ในเดือนนี้
สภาพเพิ่งตื่นออกมาจากห้องนอนแล้วก็เมื่อคลิปที่แล้วก็ฝากถึงพวกโลกสวย
เป็นดิถีมงคลและดิถีที่ดีเหมาะกับการทำการมงคล
พวกกะรีพวกที่มา ส่องเฟซกูมาคอมเมนต์เฟซกูในทางเสียหายๆคือกูไม่ชอบ มันเรื่องส่วนตัวของคนถ้ากูเขาก็บอกพวกมึงแล้วว่า
เวลานี้การไปการมา ที่จะเลี้ยวเข้ามา
กูไม่อยากเป็นแบบพวกมึงพวกมึงเข้าใจกู
ลงทะเบียนในการที่จะ
ชีวิตกูกูกูดูแลตัวกูเองได้
ที่มาสวดมนต์ข้ามปีของมหาวิทยาลัยมหาจุฬา
อย่ายุ่งกับเรื่องส่วนตัวของกู
ให้แวะเข้ามาได้เลยนะครับตื่นขึ้นบ่ให้บ่บ่ให้ไปคิดกังวลว่าที่บ่มีที่นั่ง
มึงจำไว้นะ ไอ้เรื่องเรื่องอย่าอย่าอย่ายุ่งเรื่องส่วนตัวของคนอื่นด้วย
อ่าบ่ให้คิดกังวลว่าที่โอ้ยที่มีที่นั่งบ่น้อ
มันจะไม่ดีมันจะเป็นเสียหายหายเออ
แต่ว่าก็ต้องมาจองแน่ถ้าที่นั่งก็สิทะลักลงไปล่ะก็หาล่นลงมา
แล้วก็ ก็จะมาบอกอีกอีกว่า
เพื่อหยังว่าแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมองละว่าเดี๋ยวนี้พระบรมสารีริกธาตุ
ใครที่ไม่ไม่ชอบกู ใครที่ไม่ชอบกูอย่ามาดู อย่ามาดูคลิปกูอย่ามาคอมเมนต์อย่ามาอย่ามาติดตามเฟซกู
ได้มา ประดิษฐานเป็นพุทธยันตีสองพันหกร้อย ปีที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
กู ไม่ใช่พวกกะหรี่แบบพวกมึง
แล้วก็ได้ย้ายจากอาคารหอประชุมเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบพรรษามาสถิตที่อาคารหอฉันวิมุลธรรมชั้นสอง
แล้วพวกมึงจำไว้ด้วย กู ไม่อยากเป็นสันดานแบบ เหี้ยแบบพวกมึง แม่พวกมึงเหี้ยไงพวกมึงก็เหี้ยอย่างนั้นแหละ
จึงพิจารณาแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาสถิตอยู่ที่นี่ฉลองพุทธยันตี
ไปละ
สองพันหกร้อยปีแห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เจอกันคลิปต่อไป เจอกันคลิปต่อไปคือคลิป จีเขาจี กูหิวข้าวไปกินข้าวก่อนยังไม่ได้กินข้าวเลย
มีญาติโยมมาตั้งแต่
คอมเมนต์เฟซกูตั้งแต่ตีสองตีสามเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรกูอยากจะนอน ไปแล้ว